สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Honda นะครับ Civic FD นะครับคันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับเป็นกล้องนะครับของแบรนด์นะครับ ที ที Auto Speed นะครับ ตัวนี้จะเป็น Pro HD สี่ เค นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ของ Sony นะครับ ตัวนี้นะครับก็มีการรับประกันนะครับ สินค้าให้ยาวนานถึง สิบแปด เดือนนะครับ คุณลูกค้านะครับได้ขับรถเข้ามาที่หน้าร้านของเรานะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ ตอนนี้ช่างก็ดำเนินการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตัวกล้องหน้านะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่มีหน้าจอนะครับ ไม่มีหน้าจอแสดงภาพแต่มีหน้าจอแสดงเวลาและการทำงานของตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ก็คือให้ความทันสมัยนะครับ ตัวภาพต่างๆนะครับ ก็จะไปอยู่ที่แอปนะครับ บนโทรศัพท์มือถือนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะสามารถบันทึกไฟล์ผ่านนะครับ ตัว เอส ดี card ที่อยู่กับกล้องตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปบันทึกนะครับได้จากในบนแอปของมือถือได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็จะมีกล้องหลังนะครับ กล้องหลังนะครับ ลูกค้าก็ติดไว้ประมาณตรงตรงนี้นะครับ อ่ามาตรงนี้นะครับ ก็คือติดด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกการมองจากรถขับตามหลังมาได้นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุอะไรครับ ก็สามารถใช้เป็นหลักฐานนะครับ ในการดูว่าใครถูกใครผิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับรับประกันให้ สิบแปด เดือนนะครับ ความคมชัดนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็น สี่ เค นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมติดตั้งประกันให้ สิบแปด เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะบันทึกนะครับเป็น Time Lapse นะครับ แบบที่ตอนที่เราจอดรถนะครับ แล้วก็ตัวกล้องสามารถบันทึกได้นะครับ โดยเก็บไฟล์เป็น Time Lapse นะครับ ก็จะประหยัดเนื้อที่ของ เอส ดี card นะครับ เราสามารถนำไฟล์นั้นนะครับ มาดูได้ตอนขณะที่รถเราจอดนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ ว่ารถเรานะมีใครโจรกรรมอะไรหรือไม่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขอบคุณคุณลูกค้ามากนะครับ สวัสดีครับ